วันก่อนหน้านี้นะครับ มีชายอายุ สิบแปด ที่ยังอายุน้อยๆ ก็ได้ ตัดสินใจ ที่จะใช้เงินก้อนหนึ่งเพื่อเป็นหลักประกันสุขภาพของตัวเองนะครับ ในเช้าวันนี้เรามาดูกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นผู้ชายอายุ สี่สิบหก นะครับ คนนี้ ยังแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว แต่ว่าเขา ต้องรีบหาหลักประกันด้านสุขภาพ มาไว้เสียดีกว่านะครับ เพราะว่ายิ่งอายุมากขึ้น โรคภัย ความเสี่ยง มันก็ ยิ่งเข้ามามากขึ้นนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้น ก็ถึงเวลาและในช่วงที่ยังแข็งแรงอยู่ ยังไม่มีโรคประจำตัวแบบนี้แหละ เป็นโอกาสที่ดีเลยล่ะครับ ที่ว่าจะต้องรีบจัดหา ประกันสุขภาพดีๆ สักตัวหนึ่งไว้สักเล่มนะครับ เพราะฉะนั้น ชายอายุ สี่สิบหก คนนี้ก็ได้ แบ่งจ่าย คนนี้ไม่เอาเป็นรายเดือนละ มัน มันเยอะไปนะครับ เขาก็พอที่จะสามารถจ่ายได้นะ ก็ขอแบ่งจ่ายเป็นสองงวดละกัน ก็หกเดือนครั้ง หกเดือนครั้ง ก็ตกอยู่ที่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด อ่า หกเดือน สิ่งที่ชายคนนี้ได้ มีอะไรบ้างจากเงินจำนวนนี้ครับ อย่างแรกเลย ประกันสุขภาพแน่นอน เขาได้นะครับ แต่ว่าประกันสุขภาพตัวนี้เขาก็จะมีการแยกย่อยว่า เป็นค่าห้องเท่าไหร่ เวลาถ้าสมมุติอยู่ในเคสแบบ ไอ ซี ยู ผู้ป่วยหนักเท่าไหร่ ค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่ ตัวนี้จะแตกต่างจากเคสก่อนหน้านี้ที่แบบว่า ไม่ต้องดูอะไรเยอะ เมาเมา อ่ะก็ง่าย แต่ถ้าตัวนี้ ก็มีความแตกต่างขึ้นอยู่ว่าความจำเป็นของแต่ละคนก็ หลากหลายไม่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องดูความเหมาะความสม ความเหมาะสมของแต่ละท่านว่า เอ๊ะ จะเอาแบบไหนกันดีล่ะ ผลประโยชน์กับเงินที่จ่ายไปแบบไหนถึงจะเหมาะสมกับแต่ละคน มาดูของชายคนนี้กันว่าผู้ชายอายุ สี่สิบหก ที่เขาเลือกนะครับ ก็เป็นแพ็กเกจของห้อง ห้าพัน บาท ซึ่งก็เป็นเรทของโรงพยาบาลทั่วไปนะครับ ก็จะเป็น สามพัน สี่พัน ก็ไม่น่าเกินนะฮะ แล้วก็สิทธิผู้ป่วย ไอ ซี ยู ตรงนี้ก็ให้ไปเลยคูณสอง จากค่าห้องปกติ ส่วนค่ารักษาพยาบาลอื่นๆนะครับ ก็เป็นเป็นค่ารักษาค่าอยู่ค่ายา ก็รวมทั้งหมดในเคสที่สมมุติจะต้องแอดมิดที่โรงพยาบาลเนี่ย ก็รวมๆก็คืออยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน บาทต่อโรค นะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควร แล้วก็มีค่าแพทย์แยกมาต่างหากนะที่แพทย์ไปเยี่ยมก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อวันนะครับ เพราะบางโรงพยาบาลอาจจะเป็น หกร้อย แปดร้อย นะครับ ก็อยู่ในเรทราวๆนี่แหละว่าโรงพยาบาลที่คุณ คิดว่าถ้าป่วยแล้วจะตั้ง จะต้องไปเนี่ย ก็สามารถเช็คก่อนล่วงหน้าได้ว่า ถ้าซื้อแพ็กเกจนี้แล้วมันจะมีส่วนเกินตรงไหนบ้าง แล้วก็ต้องมาปรับแพ็กเกจให้มันตรงกันตรงเนี้ย ตัวแทนน่ะช่วยท่านได้ ที่จะเช็คให้ได้ว่า บ้านของท่านอยู่ประมาณเนี้ย หรือที่ทำงานอยู่ประมาณเนี้ย มันจะเป็นโรงพยาบาลตัวไหนยังไงนะครับ ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินจริงๆ ก็จะได้มีโรงพยาบาลในใจไม่ต้องคิดเยอะนะครับ สิ่งที่ได้อีกก็มีการ follow up admit ภายใน สามสิบเอ็ด วัน หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็มีอุบัติเหตุฉุกเฉินให้นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก หนึ่งพัน บาท เฉพาะอุบัติเหตุเท่านั้นนะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ ชายคนนี้ก็ได้เลือกเสริมเข้ามาอีกก็คือนอนโรงพยาบาลขอเป็นชดเชย พัน บาทต่อวัน นอน นอนโรงพยาบาลก็ยังมีรายได้นะครับ แล้วก็มีการเจอจ่าย โรคร้ายนะครับ สี่สิบหก โรคก็เลือกวงเงินที่ สามแสน บาท นะครับ ก็ ก็คือประมาณนี้ นี่คือประมาณนี้ที่ ที่เบี้ยเพิ่มขึ้นมา อ้อ อย่างแรกเลยที่ผมกะว่าเอาไว้จะพูดอันสุดท้าย จากรอบที่แล้วเราเห็นว่ามีความคุ้มครองชีวิตใช่ไหม หนึ่งแสน บาท เพราะว่าชายคนนั้นเขามุ่งเน้นสุขภาพกันมากกว่า แต่ว่าชายคนนี้เขาก็ประเมินตัวเองและเขาอยากจะขอมุ่งเน้นเหมือนความคุ้มครองด้านชีวิต เพื่อจะได้เป็นกองมรดกให้กับ ให้ลูกๆ ให้กับภรรยา คนที่อยู่ข้างหลัง เขาก็เลยให้ซะเต็มแม็กเต็มที่เลย แต่ว่าไม่เต็มแม็กนะ มากกว่านี้ก็ได้ ก็อยู่ที่ หนึ่งล้านบาทเลยทีเดียวนะฮะ สังเกตนะครับว่าจากสองคนนี้เมื่อวานประมาณ สองพันสองร้อย กว่าๆนะครับ ถ้าคูณ สิบสอง แล้วก็ของเจ้านี้นะฮะ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย อ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย คูณ สิบสอง นะครับ ก็เบี้ยก็อยู่ที่เรทใกล้เคียงกัน ใช่ไหม ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย อันนี้ สองพันแปดร้อย แต่ ความคุ้มครองในแต่ละส่วนเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ที่แตกต่างกัน ซึ่งชายคนนี้ก็มองถึงว่า อืม ก็อายุมากละ อย่างน้อย ตัวเองก็รักษาสุขภาพ แต่ถ้ามีเหตุอะไรเกิดขึ้นมา ก็ไม่ต้องเป็นกังวลไง คนที่อยู่ข้างหลัง คนที่เขารัก ก็ไม่ต้องมาเป็นกังวล มีเงินสักก้อนหนึ่งเหมือนเป็นกองมรดกไว้มอบให้เลยทีเดียว นี่ก็เป็นสิ่งที่ชายคนนี้ได้คิดไว้นะครับ และคราวนี้คุณล่ะฮะ ที่ฟังคลิปเสียงนี้อยู่ ที่ฟังพอดแคสต์ที่ episode อี พี สิบห้า นี้อยู่ คิดยังไงบ้างกับเรื่องของประกันความคุ้มครองชีวิต แล้วก็ประกันสุขภาพ คิดเห็นยังไงก็มาพูดคุยกันได้นะครับ สวัสดีครับ